มิ่งขวัญพระพันปี นาฏนารีศรีผไท เสด็จสู่สวรรคาลัย เสวยสวรรค์ชั้นพิมาน พระมหากรุณาธิคุณ ยังอวนอุ่นทุกถิ่นฐาน โศกเศร้าทเวทดาน ปวงประชาน้ำตานอง แต่นี้ไม่มีแล้ว พระแม่แก้วไทยทั้งผอง ทะสถิตณฟ้าสีทอง ถวยเทพป้องคุ้มครองเทิน
สถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแหลม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแหลม จัดกิจกรรม สกรรวมพลังเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตามแนวทางดำเนินงานของหน่วยงานสกรดังนี้ หนึ่ง การตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมเครื่องราชสักการะ เครื่องทองน้อย และจัดโต๊ะลงนามถวายความอาลัย เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมลงนามถวายความอาลัย สอง จัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สาม กิจกรรมการสอนทำริบบิ้น เครื่องหมายแสดงความอาลัย โดยมีนายไพศาลช่อพกา นายอำเภอบ้านแหลม หัวหน้าส่วนราชการ ประชาชน และผู้เรียนศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแหลม เข้าร่วมกิจกรรม งานการเงินได้รับจัดสรร หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ บาท เบิกจ่าย หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบ บาท หกสิบหก สตางค์ คิดเป็นร้อยละ สิบหกจุดสามศูนย์ งานบุคลากร เข้าร่วมประชุมรับมอบนโยบายและแนวทางการดำเนินงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นางสาวโกสุมสุดยูโซะ ร่วมเป็นวิทยากรโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ สรุปผลการดำเนินงาน และการทำ เอส เอ อาร์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรม เอ็ม แกรนด์ จังหวัดร้อยเอ็ด ให้กับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ ด้านการจัดทำแผนการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ และการสร้างห้องเรียนออนไลน์ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภายใต้แนวคิด Digital Learning Department เพื่อขับเคลื่อนการเรียนรู้ตลอดชีวิต ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต โครงการจัดการเรียนรู้เพื่อสร้างสังคมแห่งการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หนึ่ง จัดโครงการส่งเสริมการอ่าน ผ่านสื่อและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กิจกรรมสื่อสร้างสรรค์ปันความรู้ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านแหลม เรื่อง วันนวมินทรมหาราช วันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ เก้า แห่งราชวงศ์จักรี เรื่องอาสาพาใช้แอปพลิเคชัน เรื่องวันปิยมหาราช เรื่องนิทรรศการเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และขั้นตอนการทำริบบิ้นเครื่องหมายแสดงความอาลัย สอง จัดโครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้เนื่องในวันสำคัญ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านแหลม ประกอบด้วยกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมวันนวมินทรมหาราช กิจกรรมวันปิยมหาราช สาม จัดโครงการห้องสมุดพื้นที่แห่งการเรียนรู้ เพิ่มพูนความคิดสร้างสรรค์ สู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านแหลม ประกอบด้วยกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมอาสาพาใช้แอปพลิเคชัน เพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนและผู้รับบริการ กิจกรรมปิดเทอมเพิ่มประสบการณ์ ชวนอ่านสร้างสุข โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมอ่านนิทานสร้างสรรค์ ปลุกจินตนาการสร้างสุข สอง กิจกรรมอ่านสร้างสรรค์ ศิลปะสร้างสุข ระบายสีพวงกุญแจ สาม กิจกรรมอ่านสร้างสุข สนุกที่ได้เรียนรู้ วันปิยมหาราช สี่ กิจกรรมเกมสื่อการเรียนรู้ผีถ้วยแก้ว เรื่องสุภาษิตไทย และ ห้า กิจกรรมชวนคุณหนูทำขนม ไข่นกกระทาทรงเครื่อง สี่ จัดกิจกรรม สกรรวมพลังเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตามแนวทางดำเนินงานของหน่วยงาน ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านแหลม เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมลงนามถวายความอาลัย เรียนรู้นิทรรศการเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และร่วมกิจกรรมการสอนทำริบบิ้น เครื่องหมายแสดงความอาลัย โดยมีนักเรียนนักศึกษาและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง งานการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง สำรวจความต้องการและจัดทำแผนงานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ได้ประชาสัมพันธ์รับสมัครผู้เรียนสกรระดับอำเภอบ้านแหลม ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในภาคเรียนนี้มีผู้เรียนจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยสี่ คน งานตามนโยบายการตรวจราชการของกระทรวงศึกษาธิการ ดำเนินการสำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ในพื้นที่อำเภอบ้านแหลม จำนวน ห้าร้อยห้าสิบสาม คน ดำเนินการจัดกิจกรรม สกรอาสาพาใช้แอปพลิเคชัน เพื่อพัฒนาทักษะดิจิทัลให้ประชาชน สามารถเข้าถึงบริการภาครัฐ ผ่านเทคโนโลยีได้อย่างปลอดภัย และแนะนำขั้นตอนการลงทะเบียนรับสิทธิ์ โครงการคนละครึ่ง พลัส ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง จัดกิจกรรมการทำริบบิ้น เครื่องหมายแสดงความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคต ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และนำไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอบ้านแหลม งานภาคีเครือข่าย เข้าร่วมประชุมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายในพื้นที่รับผิดชอบ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ณ บ้านหนังสือชุมชนบ้านพะเนิน และธนาคารปูแหลมผักเบี้ย ร่วมถ่ายทำรายการชุมชนชื่นใจ ผลิตเพื่อออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา อี ที วี นำเสนอตัวอย่างของชุมชนพึ่งพาตนเอง เพื่อความสุขอย่างยั่งยืน ณ วิสาหกิจแพปลาชุมชน ตำบลแหลมผักเบี้ย และบ้านหนังสือชุมชนบ้านพะเนิน ตำบลแหลมผักเบี้ย